ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในถ้ำจังแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ รถไฟคายักนะฮะ อยู่ที่ สองที่เราเช่ารถไฟฟ้านะขี่ดีมาก ระหว่างทางไปบลูลากูนนะครับ เดินตลาดเช้ากันต่อนะครับ ก็ตื่นเช้าครับมาเดินตลาดเช้ากันนะครับ วันนี้ก็จะมีหลากหลายครับ แต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นอาหารสดที่นำไปประกอบอาหารต่อได้นะครับ อันนี้เราก็เดินดูฮะให้ซึมซับบรรยากาศยามเช้านะครับ มีของที่กินได้เลยก็มีนะพวกเนื้อปิ้งหมูปิ้งนะครับ แล้วก็สัตว์แปลกๆต่างๆที่เขามาขายกันนะครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันเลย ซึ่งจริงๆอากาศดีมากๆครับ เช้านี้เรียกได้ว่าประมาณ10กว่าองศาครับ ออกมาเดินแล้วก็หากาแฟจิบ ผมว่าฟินอ่ะ ดูนี่ ก็อย่างที่บอกนะฮะจะมีสัตว์แปลกๆเยอะมากครับ มีทั้งที่ สดๆแล้วก็ที่แบบ ตายแล้วนะฮะก็ให้ชาวบ้านเอาไปประกอบอาหารกันนั่นแหละครับ ส่วนมากจะเป็นชาวบ้านมาเดินนะฮะนักท่องเที่ยวอย่างเราก็เดินดูฮะแล้วก็หาของกินที่มันพวกแบบปรุงสุกแล้วมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากันต่อนะครับ เช้านี้นะฮะเรากินร้านนี้กันครับ ผมสั่ง โจ๊กไปนะข้าวเปียกเช้านะ หรือข้าวเปียกข้าวนี่แหละครับ แล้วก็มีกล้วย ปาท่องโก๋ โดนัท ร้านนี้ลูกค้าเยอะมากแล้ว อยู่ใกล้ๆกับตลาดเช้า ถ้าคุณเดินมาสุดทาง ก็จะเจอเลยฮะ ทางนู้นเป็นตลาดเช้านะครับ ตอนนี้เสียงผมก็ไม่ไหวแล้ว ตรงข้ามมีมินิมาร์ทด้วยนะ มีไข่กระทะ มี deluxe breakfast นะครับ เอาครับ มีกาแฟด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราสั่งกาแฟไปกินด้วยนะครับ นี่จะเป็น พิซซ่าเนี่ยครับมีกาแฟ แล้วก็ โจ๊กครับ จะเป็นแบบ นี่ หมูครับ มีของขายหลากหลายมากๆฮะบางก็เป็น ของสดซะส่วนใหญ่นะมีเนื้อสัตว์ค้างคาวปลา นะครับหนูนา มีกบด้วยนะฮะ เรียกว่า เอาไปประกอบอาหารกันนะครับสำหรับชาวลาวนะ มาเดินเล่นตอนเช้าได้นะนี่คือตลาดเช้าวังเวียง งูนะครับ นี่ต้องระวังรถนะ รถลากยาว มันเหมือนตัวคาบิบาร่า ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นหมาหรือเปล่า ไม่รู้ว่ะ คุณลอง Comment มากัน ในร้านก็มี หลายคันหลายแบบนะ ที่เราเช่าจะเป็นแบบคันเล็กงี้นะเหมาะสำหรับ1คน นะฮะกับคนน้ำหนักไม่เยอะนะนั่งได้ อันนี้2คนได้ครับเป็น100 โลเลยนะครับ2คน ใครชอบไซส์ใหญ่ก็เป็นรถ บักกี้2ที่นั่ง ราคา 150,000 กีบ 8 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง 200,000 กีบนะครับก็ประมาณ400นะ ส่วนคันเล็กเนี่ย 70,000 กีบ 5 ชั่วโมง 100,000 กีบ 8 ชั่วโมงนะครับ นี่พร้อมซิ่งพร้อมซิ่งครับ เราจะไปถ้ำจังกันนะครับวันนี้วันที่2ที่เราเช่ารถไฟฟ้านะขี่ดีมากติดใจฮะเดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันนะครับ นี่เลย ทางแบบฮาลือโหด มีค่าเสียหายคนละ 5,000 กีบ ประมาณ10 บาทนะครับ เราเดินเข้าไปเลยนะครับ เขาบอกว่าให้จอดข้างหน้าไว้ครับจะมีคนเฝ้ารถให้นะ แต่ถ้าคุณขับเข้าไปข้างในจะไม่มีใครดูให้นะครับ ก็ถือเป็นความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ครับคือสะพานนั้นมันเหมือนจะพังไปแล้ว พอก็มีสะพานใหม่เป็นสะพานใหม่ เดี๋ยวต้องข้ามสะพานไปนะฮะสะพานไม้นะครับ ที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับนี่ เราต้องเดินลงทางนี้นะครับ อันนี้ปีล่าสุด นะครับ เดินกองหินไป อันนี้ ถ้าน้ำสูงเขาอาจจะให้ข้ามผ่านทาง เรือนี้นะเรือข้ามฟาก เดี๋ยวเดินถ้ำก่อนเลย <laughs> ตอนนี้อากาศเริ่มแบบ มันไม่มีแดดนะแต่ว่ามันร้อน เป็นวิวริมแม่น้ำเลยนะเนี่ย มันเหมือนเป็นลานกิจกรรมแหละ พาคุณเดินเข้าถ้ำนะครับ ร่มรื่นมากครับตอนนี้ กลิ่นธรรมชาติแบบมาแบบ นี่แหละสุดจัดนะครับปลัดบอก อ๋อมันมีสะพานให้เดินข้ามข้างในนะครับ ใครที่แบบว่าอยากเดินเล่นครับ นี่ฮะ นะครับมีรอบเช้ารอบแรงรอบเช้า8 โมง ถึง 11 โมงรอบแรงบ่ายโมงถึง 4 โมง รอบเสาร์อาทิตย์ก็เป็น8 โมงถึง 4 โมงนะครับนี่ครับตัวครับถ้าเป็นคนต่างชาติอย่างเราก็จะ คนละ 15,000 กีบ นี่ครับ เข้าเลยเนาะ โดย นั่นคือถ้ำนะ <laughs> แล้วเมื่อวานเพิ่งไปหนำไซมา <laughs> จะร้อง ข้างหลังผมคือทางขึ้น ถ้ำจังครับดูครับ เมื่อวานเพิ่งไปหนำไซมาวันนี้น่าจะหนักหน่วง เดี๋ยวเราเดินกันครับลุย ถ้ำจังครับ อยู่บนหัวผมนะ มันชันมากเลย จะถึงไหมเนี่ย คือทางที่เราขึ้นมานะครับพี่เขาเดินขึ้นมาให้กำลังใจนิดหน่อย นี่คือถ้ำนะครับ สวยงามครับ ในที่สุดครับ เราเข้ามา ถึงแล้ว และนี่ก็คือวิวข้างบนนะครับ เราเดินมาจากข้างล่างเนี่ย เห็นวังเวียง แบบเต็มๆนะ อันนี้เป็นทางเข้าถ้ำนะครับ ยินดีต้อนรับ และนี่คือจุดที่สูงที่สุดของถ้ำจังนะครับ นี่ป้ายชื่อเลยนะครับ ทางเข้าถ้ำอยู่ตรงนี้นะครับ เราเดินขึ้นมาบันได ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในถ้ำจังแล้วนะครับ เดินเข้ามานะครับ นี่คือบรรยากาศในถ้ำนะครับ สวยงามมากในถ้ำ จะไม่ต้องห่วงครับมีไฟนะครับ ไม่ได้มืด อย่างที่คิด บรรยากาศในถ้ำครับ เย็นมากครับ การเดินต้องระวังนะครับ เย็นจริงนะเนี่ย ถ้ำจังนี่เป็นถ้ำอยู่บนภูเขานะครับ เพราะว่า เราต้องเดินบันไดขึ้นมาชันพอสมควรครับ เราลองเดินไปสุดๆดูไหม เมื่อกี้ยังไม่ได้ลงไปข้างล่างนะครับ เดินต่อครับ มีทางไปต่อนะครับ ถ้ำจังวังเวียงนะครับ ประเทศลาว ตรงนี้มีแสงสว่างนะครับ อย่าบอกนะว่าสุด ลมเข้าได้นะตรงนี้ ออกมาก็เป็นระเบียง ว้าว ก่อนทางออกมันก็จะมี อาหารที่ให้เรา กราบไหว้บูชานะครับ สามารถมากราบไหว้กันได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศในถ้ำจังนั้นเย็นมากๆนะครับผม ถือว่ามาวังเวียงแล้วต้องแวะเที่ยวสักหน่อยนะครับ เดินขึ้นมาก็เหนื่อยปื๊ดนึง เดี๋ยวยังไงเราก็ เดี๋ยวเราจะลงไป ดู ข้างล่างนะฮะ ต่อนะครับว่ามีอะไรฮะ เดินลงไปทางนี้เลย มืดนะฮะแต่ว่ามีไฟครับไม่ต้องกลัวนะฮะอาจจะเงียบสักหน่อยเพราะว่าวันที่ผมมาเนี่ยไม่ค่อยมีคนนะครับ ก็เดินไปครับเสียค่าเข้ามาแล้วเราก็ลุยไปให้ทุกซอกทุกมุมนะครับมีเสียงน้ำหยดบ้างมีเสียงถ้ำแบบมันเงียบอะครับมันทำให้เรารู้สึกสงบมากนะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตอยากให้ลองมากันดูนะครับถ้ำจังครับผมเดี๋ยวเราเดินกันต่อเลยครับ หรือว่ามันจะเป็นจุดออกไปชมวิวนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ หลายรูแล้วเกิน <laughs> ไม่คิดว่ามันจะกว้างขนาดนี้นะครับ ถ้ำจัง โอ้ นี่ครับตรงนี้ครับ มีหลายๆคนนะครับมีความเชื่อว่าแบบเอาเงินมา หย่อนลงไปเนี่ยน่าจะมีอะไรสักอย่างต้องถามพี่ข้างล่างนะครับข้างล่างจะเป็นเงินทั้งนั้นเลยครับ นี่นะฮะอย่าทิ้งขยะนะฮะ ถ้ำจังนะครับถ้ำจัง ถึงทางออกแล้วครับ โอ้ จังเคฟจังเคฟ นี่คือข้างหน้าถ้ำจังนะฮะเป็น น้ำตกที่ไหลมานะฮะ ระวังทางเดินด้วยนะครับ โอ้สวยมากมาย ก็กดแมปขับไปที่บลูลากูนได้เลยนะครับรถที่เช่ามาวันนี้ขี่ไปได้ทุกที่ครับผมลุยครับ ครับจอดถ่ายรูปกันได้นะทุกคน ผมมาถ่ายอยู่นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ วังเวียง เนี่ยครับจอดรถนะ มันก็จะมี สิ่งนี้นะครับให้เราพกติดตัวไปนะครับจอดตรงนี้
เป็นคนใจดีไม่มีงอแง
ค่าเข้าผ่านประตู หลังจาก จ่ายเงินซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะฮะก็เอาตั๋วมาให้พี่ผู้ชาย สุดหล่อคนนี้ นี่ครับบลูลากูน 1นะฮะ น้ำแบบฟ้ามาก เด็กตัวเล็กๆยังกล้าโหนนะครับเราอย่าไปกลัวนะครับ น้องๆ เตรียมตัวแล้วจะโหนแล้วไปโอ้ มาครับมื้อนี้ที่บลูลากูนครับไก่ย่างกับปลาครับไก่ย่างนี่เขาบอกว่าทีเด็ดนะเดี๋ยวต้องลองว่า จะเป็นจริงไหม นะครับ มื้อนี้ครับนี่ครับนั่งกินแล้วก็ดูที่เขาเล่นไปเลยนะครับที่เขาโดดกันตรงนี้นะ ตอนนี้แดดกำลังมาเลยแดดกำลังมานะครับ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับพอประมาณครับผัดกันขึ้นผัดกันลงครับน่ามีเด็กโดดน้ำนะครับไก่ย่างที่เขาล้ำลือกันว่า เนื้อนุ่มมาก หนังยังกรอบ ว้าว <laughs> ไก่ย่างมันอร่อยจริงทุกคน เหมือนอยู่ไทยอ่ะตรงเนี้ย คนไทยเยอะ ไก่เนี่ยตัวละ150,000เราสั่งมาครึ่งตัวนะ ตัวกินไม่หมด ส่วนปลา ตัวละ80,000ประมาณ150ประมาณนั้น เสร็จจากบลูลากูนแล้วครับเราก็จะกลับเข้าเมืองนะครับเพื่อเอารถที่เช่ามาเนี่ยไปคืนนะฮะแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันตอนเย็นครับผม เรียกได้ว่าการเดินทางครั้งนี้เติมพลังให้ตัวเองมากๆเลยครับผม ระหว่างทางไปบลูลากูนนะครับจะมีจุดจอดถ่ายรูปสวยงามนะฮะสามารถจอดรถแล้วก็ถ่ายรูปเล่นได้นะฮะ หมี่เพชรนะฮะร้านติ่มซำในตำนานนะครับไม่มีคนรีวิวเยอะนะฮะผมมาลองสักทีนึง นะครับ มีเป็ด บะหมี่เป็ดนะครับสั่งได้แล้วก็ติ่มซำมาเลือกเอาข้างหน้า ซำมาเลือกเอาเปิดเอานะ ชอบอันไหนหยิบอันนั้นแล้วค่อยไปที่โต๊ะ น้ำซุปอย่างมา ร้านหมี่เพชรนะครับ อยู่ข้างซอยข้างๆซากุระบาร์นะครับ เนี่ย ดูความ หมูกรอบ ชิ้นโคตรใหญ่ เรามาลองติ่มซำกันนะฮะ เรามาลองติ่มซำกันนะครับ น้องหากินอะไรวะ นี่นะครับเมนู 7,000 กีบครับติ่มซำร้าน หมี่เพชรนะฮะ แต่ถ้าเป็น พวกอาหารก็เนี่ยฮะ 30,000 25,000 20,000 ข้าวเปียก มีเกี๊ยวมีหมูแดงมีหมูกรอบนะฮะมีเป็ดนะฮะ พวกรายการน้ำนะครับนี่น้ำต่างๆนะครับมิรินดาเป๊ปซี่แก้วก็ 8,000 น้ำเปล่า 3,000 นะครับ หิวหิวดึกดื่นมีให้กินตลอดครับคนซื้อเยอะมากครับ วังเวียงวังใจ ไม่วังเวง อันนี้เป็น โรงพยาบาลนะครับ สองข้างทาง แซนด์วิชกับโรตีแพนเค้ก เดี๋ยวผมจะซื้อข้าวจี่ แต่ว่าต้องต่อคิว ของหมา รอคิว ได้ ครับ อร่อยร้อน ไงลูก อ๋อ น่าอร่อยเจ้มจนมาก ไม้ละ 5,000 กีบก็ประมาณ10 บาท หมด เดินกันไป
กล้วยอร่อย
กล้วยอร่อย ร้าน Naked Cafe มีแก้วมีหลอดขายนะ นี่ ผมสั่งเป็นคาปูชิโน่ร้อนมานะครับ แฟร์ดีนะครับ ตกแก้วละ 30,000 กีบ นะฮะก็ประมาณ 60 บาทบ้านเรา 60 บาทไทยนะครับ โอ้ กลางเมืองวังเวียงนะฮะร้านนี้คาเฟ่ สีเหลือง แล้วมีคอนเซ็ปต์แก้วก็สีเหลืองนะครับ จานก็สีเหลือง เราจะไปพายเรือคายักนะครับ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ได้จองล่วงหน้านะครับพอดีเดินเจอร้านแล้วสนใจแล้วก็เลยจองรถมารับถึงที่พักนะเพื่อไปรวมกับคนอื่นต่อ พอรับครบแล้วก็ไปที่จุดสตาร์ทของการพายคายักครับผม นี่ครับไม่ได้สัญลักษณ์ลมเกมา ไม่รู้ว่าเราอยู่ทัวร์ของเขานะครับ นี่ เดี๋ยวไปคายักกัน สวัสดีครับ เตรียมตัวนะฮะขึ้นคายักนะฮะ วันนี้ก็เดี๋ยวเขาจะมาอธิบายขั้นตอน การพายนะครับ
Right, right. If you right, go right. Pedal left, left. Or if you right, go left, pedal backward on the left, and you will go left. If you want to turn to right, pedal backward on the right, and you will slow down, go to right. But sometimes do they you can do, but some current water is not working. It quiet water like you can use pedal backward. If current water strong water, you forward only. You boat will be moving. If you come down with the current water backward, it's not working. You stay same place, not moving. So like when you come down the river, somewhere it's not deep enough. Maybe your boat, if your boat stuck the rock, please you use your pedal push rock. This is a plastic, easy to break. If your boat stuck, put you push by your leg
Yeah, get out.
or jump out and push. If you cannot do, wait for them. You call them, and then they will go help you.
ก็จับคู่ partner ของคุณนะครับ แล้วก็พายนะฮะทริปนี้ฮะ 70,000 กีบเท่านั้นนะครับ ก็ราคาไม่แพงเลย ระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามระหว่างทางกันครับ ขอตัวไปพายก่อนจะได้ไม่อู้แรงคนอื่นนะครับ นะครับ น้ำเชี่ยวจัด ครับ ไปพายสุดยอดครับทุกคน อย่างเอาอ่ะ อย่างว้านาทีเฉียดตายนะเมื่อกี้ มาหยุดพักตรงสะพานฟ้านะครับ ให้เราชมสิ่งที่สวยงาม น้ำที่เรามาเมื่อกี้ วางแวะพักเราขึ้นมาที่สะพานฟ้าครับ พองเลยครับ พองเลยครับทุกคน แล้วเราลุยกันต่อครับ ไปครับ น้ำเชี่ยวครับ ตอนนี้เราพายคายักอยู่นะครับเมื่อกี้ครับพายคายักเรียบร้อยนะครับ เหยียบเป็นหมาเลยโอ้มีจังหวะที่เราคว่ำแล้วก็จมน้ำไป ทั้งตัวเลยครับนาทีชีวิตมากๆเรียกว่ามันไม่อันตรายหรอกมันไม่ลึกแต่ว่าเราต้องระวังอย่าประมาทนะครับ นี่ก็ขนาดแบบพายครั้งแรกก็ระมัดระวังสุดแต่เราไม่รู้จังหวะของเรือนะครับมันก็ทำให้ลำบากนิดหนึ่งเสร็จแล้วครับเพิ่มความสนุกความบันเทิงอีกหนึ่งรูปแบบ ต้องมาลองครับที่วังเวียงต้องลงน้ำอ่ะแว่นตายังอยู่ที่คออ่ะคิดดูเพราะเชือกฟางเลยนะครับ PCK ทัวร์นะฮะ ใครมาวังเวียงครับก็ไปหาเขาได้ครับ เขาแนะนำดีแล้วก็ช่วยเหลือตลอดเส้นทางเลยครับอ๋อตอนนี้นะฮะเราอยู่ข้างในร้านส้มตำเจ